<laughs> ในที่สุด เกมก็เข้าข้างกูสักที ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในกิจกรรมใหม่ จัดไปครับหน่อๆ หมดเลย เยี่ยม กดดูด้วยนะเว้ย ไอ้พวกเด็กที่ทำตามทั้งหลายแหละ กดให้ถูกนะ ไปกด ไปกดที่แบบของที่แบบมันยังไม่มีอัพนี่ชิบหายเลยนะ ต้องกดให้ไม่ได้แบบโท โทเค็นกลางอย่างเงี้ย นี่ ฟาร์มาสคู่ใจกะว่าจะอัพตั้งแต่ ยู เอ็ม พี แต่ก็ ตอนนั้นไม่มีตังไง ขาดอีกนิดหน่อย จัดไปอีกร้อยห้าสิบเพชร ไอ้เย็ดแม่ กดไปดิ ปืนนี่อะไรเนี่ย ตระกูล เอส จี เหรอ จัดไปวันนี้จัดไปหน่อๆนะ เก้าสิบ กล่อง ได้ไม่รู้กี่ชิ้นแหละ แต่ เก้าสิบ กล่องก็ได้แค่ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรเองอะ โคตรถูก บอกเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลดคือแบบ โอ้โคตรจุใจ ยังขาดอีกนิด โอเค ยังไงต่อ ฟุ๊บ ใครไม่รู้เติมให้ กดเข้าไปแล้วก็ ซื้อสด ซื้อสดอย่างเดียวไม่สุ่มแล้ว เกลือชิบหายเลย มาแล้วได้สักทีฟาร์มาส เดี๋ยวไปดูท่ากัน ทำไมท่าตอนที่ปืนมันมาแรกๆมันดูเท่วะ ทำไมตอนนี้มันดูโง่ๆงอกหน่อยไงก็ไม่รู้อะ ไป ลาก่อน เจอกันคลิปหน้า